โดยทำเป็น hr ai agent ครับนะซึ่งท้ายสุดผมอาจจะให้พนักงานของเรามาถามตอบได้ผ่านเจ้าตัว Microsoft Teams เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเข้าใจง่ายๆนะครับ ผมอาจจะส่งให้กับพนักงานผม ใครอยากถามตอบเรื่อง โอ ที เข้ามาดูที่ตรงนี้ แล้วก็พูดคุยกับ agent ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะแล้วก็ความดีงามคือมีภาษาไทยให้เราเลือกครับ โอเค ผมเลือกเป็นไทย อัปเดต หากทำงานวันเสาร์ได้ โอ ที กี่เท่า โอเค การทำงานวันเสาร์ถือว่าเป็นวันหยุด จะได้รับอัตรา สอง เท่าเนาะเขาก็ตอบ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ผมทำงานตั้งแต่ เก้า โมง ผมได้ โอ ที กี่บาทครับ การคำนวณ โอ ที นะครับ คุณเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ หารเจ้าหนี้คุณได้ ดังนั้นวิธีการคำนวณก็คือหนี้คูณ สาม คูณ สอง หกร้อย กว่าบาท ว้าว โอ้โห จะไปถามเรื่องนายกรัฐมนตรีของไทยชื่ออะไร คงไม่ตอบนะ <laughs> โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ nine Gen nine AI กับ nine Expert Training นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะชวนทุกคนมารู้จักกับโลกของ Agent ครับ โลกของ AI Agent นะครับ ทุกคนคงเคยได้ใช้ generative AI มาบ้างแล้วเนาะ โอเค ไม่ว่าจะเป็น chatgpt Gemini Claude อะไรพวกนี้นะครับ หรือ เอ็ม สามหกห้า Copilot นะครับ แต่เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ เราจะ beyond ไปมากกว่านั้น เราจะเอา AI นะครับ มาทำ Agent Agent คืออะไร โอ้โห ในคลิปนี้ คลิปนู้นของ nine Expert มีคุยเยอะแยะมากมากมายเลยนะครับ อันนี้ไปติดตามกันได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำ Agent ให้แบบให้ทุกคนเห็นภาพแบบชัดๆกันนะครับ โดยที่เครื่องมือในวันนี้นะครับ เราจะใช้เครื่องมือชื่อว่า Copilot Studio ครับทุกคนนะอ่ะซึ่งก่อนที่เราจะไปทำนะครับ ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่ออาจารย์ชลัยเวชนะครับ อาจารย์เวชจาก nine Expert นะครับ ผมเป็นวิทยากรในสายที่เป็น Power Platform AI Data นะครับ แล้วก็ปัจจุบันได้รับ Microsoft เอ็ม วี พี นะครับ ในสาขา Data และ AI นะครับ เอ็ม สามหกห้า Copilot แล้วก็ Power บี ไอ นะครับ โอเค ในวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนนะครับ มาสร้าง Agent นะครับ ซึ่ง Agent ก็เหมือนเป็น หนึ่ง คนเลย แล้วก็บทบาทของ Agent นะครับ เป็น AI ที่สามารถช่วยในการหาคำตอบสิ่งต่างๆ ด้วยความเป็น generative AI แล้วก็ทุกคนสามารถเอาความรู้ในองค์กรของทุกคนนะครับ มาสอน Agent เนี่ยเพื่อให้เขาทำงานได้ แล้วตัวเขายังมีความสามารถในเรื่องของการ action มี tools ต่างๆ ในการที่จะเรียกใช้ มี workflow workflow นะครับ ไว้ส่งเมลได้ อัปเดตข้อมูลได้ ทำการค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Excel SharePoint หรือว่า DataVerse นะครับ ใช้ความสามารถของ Power Automate เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ powerful มากๆนะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างในของเราในวันนี้ครับ ผมจะชวนทุกคนมาลองสร้าง Agent แบบ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับการทำ Agent สำหรับการให้ข้อมูลพนักงานในองค์กรของเรา โดยทำเป็น hr ai agent ครับนะโดยที่ เริ่มต้นในการเข้าสู่เจ้าตัว Copilot Studio นะครับ ให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์ชื่อว่า copilot dot microsoft dot com ครับ ซึ่งตอนนี้ของ nine Expert นะครับก็จะมีเครื่องมือนะครับโอเคในการทำ Agent ก็คือ Copilot Studio นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เครื่องมือในการทำ Agent เนี่ยมีด้วยกันหลายระดับ ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นนะครับ อาจจะเป็น เอ็ม สามหกห้า Copilot นะครับที่สามารถสร้าง AI Agent ได้นะครับบน สามหกห้า นะครับ หรือ สอง เป็น SharePoint Agent ใน เอ็ม สามหกห้า นะครับ แต่ตอนนี้เราจะ Beyond ขึ้นมาคือ Copilot Studio นะครับ ซึ่งจะความเก่งของเขาคือ Data Source มี knowledge ที่หลากหลายกว่า แล้วก็มี action มีคำสั่งต่างๆ ที่เยอะนะครับ สามารถเขียน prompt ก็ได้ ทำนู่นทำนี่นั่นก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผมเข้ามาแล้วครับ หน้าแรกของเขาจะเป็นการให้เราเขียน prompt เพื่อสร้าง agent อันนี้ก็แบบหนึ่งนะครับ เขียน prompt เพื่อสร้าง agent หรือจะมี agent ให้เรา explore เยอะแยะเลยครับ agent สำหรับด้าน finance agent สำหรับเรื่องของ benefit agent สำหรับเรื่องของ travel นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว agent ในวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาสร้าง agent แบบเริ่มต้น หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับนะซึ่งทุกคนสามารถมาสร้างโดยการกดที่ตรง create ตรงนี้ได้นะครับ ฉันจะ new agent ครับนะแล้วก็กดปุ่มที่ตรง new agent ตรงนี้ครับ ตึ้ง หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างคลาสสิกที่เราจะใช้ในการสร้าง agent กันนะครับ โดยที่ทุกคนสามารถตั้งชื่อ agent ได้ ใส่รายละเอียดของ agent ได้นะครับ อย่างเช่น ในเคสนี้ผมตั้งชื่อว่า nine Expert Academy เอช อาร์ Agent โอเคยิ่งเป็น เอช อาร์ Agent นะครับ เป็นพนักงานหนึ่งคนที่ถามตอบเรื่อง เอช อาร์ ให้กับบุคลากรข้างในนะครับ ซึ่งท้ายสุดผมอาจจะให้พนักงานของเรามาถามตอบได้ผ่านเจ้าตัว Microsoft Teams เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วก็ผมตั้งชื่อนะครับ โอเค อันนี้คือ เอ่อ เอช อาร์ Agent นะครับ ถามตอบข้อมูลนโยบายบริษัทนะครับ นโยบายบริษัทนะครับ แล้วก็คำนวณ โอ ที ได้ด้วยนะ โอเค ผมจะมาคำนวณ โอ ที ได้นะครับ ตรงนี้เป็นคำอธิบายไม่ได้ serious นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวส่วนที่ serious นะครับ ก็คือบริเวณ instruction รูปเลิฟทุกคนสามารถแบบไป browse รูปได้นะครับ ผมขอ browse รูปนิดนึงเลยนะครับ รูปนี้ดูเฉยๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเรา set up กัน ผมใส่รูป agent สักเล็กน้อยนะครับ โอเค ตึกๆ โอเค ผมเอารูปนี้เข้ามาแล้วกันนะครับ apply ครับนะในตัว เอช อาร์ Agent ผมนะครับ ใส่รูปแล้วก็ instruction นะครับ เดี๋ยวทุกคนมาดู instruction นะครับเอ่อแล้วก็ knowledge อ่ะผมให้ทุกคนมาใส่ knowledge ก่อน knowledge คือความเจ๋งนะครับ ถ้าทุกคนมีไฟล์ ทุกคนสามารถทำการ add knowledge เข้ามาได้นะ ซึ่งในการ add ตรงนี้นะครับ โอเค เราสามารถทำการอัปโหลด แล้วก็เลือกได้ว่า Data ของทุกคนเป็นอะไร เป็นไฟล์ที่อยู่ใน OneDrive เป็นไฟล์ที่อยู่ในเว็บไซต์ข้างนอกนะครับ เป็นข้อมูลที่อยู่ใน SharePoint เป็น Dataverse เป็น Dynamics สามหกห้า นะครับ หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติมเช่น Fabric อันนี้ coming soon ซึ่งน่าสนใจมากนะครับนะ Fabric เป็นพวก Data เป็นเครื่องมือสำหรับนักพัฒนานะครับด้าน Data นะครับ Business Intelligence Data Engineer Data Science นะครับสามารถมาทำงานร่วมกันได้ โอเค ในเคสนี้ครับผมเตรียมไฟล์ไว้ แต่นิดนึง ถ้าใครจะใช้ไฟล์ตรงนี้อาจจะต้องทำการสร้าง agent ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถทำการอัปโหลดไฟล์ได้นะครับ สูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์นะครับ ซึ่งแน่นอนศักยภาพตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอเค นะ ข้อมูลตรงนี้ครับ โอเค ผมจะทำการอัปโหลด แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องทำการ create เขาก่อนเนาะ ดังนั้น knowledge จำเป็นครับนะ เดี๋ยวเราต้องใส่ knowledge เข้ามานะครับ แล้วก็จุดสำคัญมากๆเลย agent ทุกคนอยากให้ตอบเป็นภาษาอะไรครับ ถ้าอยากเป็นไทยทุกคนต้อง config นิดนึงนะครับ ด้วยการจิ้มที่ตรง dot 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 ตรงนี้ มาอัปเดต agent language นิดนึงครับ ให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษ ตอบเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ความดีงามคือมีภาษาไทยให้เราเลือกครับ โอเค ผมเลือกเป็นไทย อัปเดตเนาะเจ้าตัว agent ตรงนี้ครับ โอเค ผมกด create หนึ่งทีก่อนแล้วกันนะ สร้างก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะเอา knowledge เข้าไป แล้วก็เดี๋ยวจะมา test ลองใช้งาน agent แบบเริ่มต้นกันดูนะครับว่าสร้างง่ายๆแบบไหนยังไง เมื่อผมกดทำการ create เรียบร้อยแล้วนะครับ knowledge ผมยังใส่เข้าได้ครับ ด้วยการไปที่ป้าย knowledge เนาะแล้วก็ทำการ add knowledge เข้ามาได้ หรือจะมาที่ป้าย overview นะครับ แล้วก็ไถลงมามา add knowledge ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ผม add knowledge ครับนะตรงนี้จะมีปุ่ม OneDrive กับ SharePoint เรียบร้อยแล้วเนาะหรือจะอัปโหลดเองก็ได้ ไฟล์ผมผมเตรียมไว้ ผมขออัปโหลดนะครับ ไฟล์ผมผมเพิ่งเตรียมเสร็จเมื่อกี้ผมไว้ใน nine Expert Case Study แล้วก็นโยบายการทำงานล่วงเวลาครับ ไฟล์นี้เป็นไฟล์หนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมขอ add เข้า to agent ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูว่าเจ้าตัวไฟล์นี้มีอะไรบ้างนะไฟล์นี้ก็จะอัปโหลดเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะใช้เวลาในการประมวลผลสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อทำการแปลง Data ตรงนี้ไปเป็นข้อมูลที่ Agent จะเข้าใจเพื่อ retrieval หรือว่าทำการดึงข้อมูลคุยได้ถามได้ ถามในความรู้ในองค์กรนะ นี่คือความเจ๋ง ถ้า Gen เอ ไอ ที่ทุกคนไปใช้พวก ChatGPT Copilot โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรู้จากข้างนอกองค์กรถูกไหมครับนะข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ข้อมูลที่ train โมเดลมาแล้ว แต่ตรงนี้ผมไม่สนเรื่อง train โมเดล ผมอยากได้ศักยภาพของความเป็นพูดภาษาคนได้นะครับความที่เป็น generative จาก Data ของเรา อันนี้คือสุดยอดมาก ๆ เลยนะครับนะดังนั้น web search ผมอาจจะไม่ไม่ต้อง search เว็บ พี่ไม่ต้องเอาความรู้ข้างนอก พี่ใช้ความรู้ข้างในนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับผมให้ทุกคนดูข้อมูลของผมนิดนึงครับนะเจ้าตัวนี้ผมมีไฟล์นะครับเป็นข้อมูล overtime policy HR Agent ที่เก่งเรื่องของการให้คำตอบเรื่อง HR Policy นะครับ โอเคอ่าอันนี้ก็จะมีเรื่องนโยบาย แต่ว่าผมให้ทุกคนถ่ายลงมาดูนะครับ บริษัททำงานเมื่อไหร่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นโอเค พักเที่ยงตอนเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงนะทำ approve โอ ที พนักงานต้องขออนุมัติ โอ ที อย่างน้อย สอง ชั่วโมงก่อนเวลา โอ ที กรณีเร่งด่วนอนุมัติภายหลังได้แต่ต้องไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผู้มีอำนาจในการอนุมัตินะหัวหน้าโดยตรง ผู้จัดการแผนก ผู้อำนวยการ นะครับ นโยบายเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็มีเขียนไว้นะครับนะงานทั่วไป ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับ โอ ที เนาะงานเร่งด่วนไม่เกิน หก ชั่วโมงต่อวันนะครับ ต้องขออนุมัติพิเศษเนาะแล้วก็ตรงที่ผมทำไฮไลท์ครับ คือการ calculation ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าการที่เราจะทำการให้ เอ ไอ สามารถเรียนรู้ตรงนี้ได้นะ โอ ที วันทำงานครับ weekday โอ ที หนึ่งจุดห้า เท่าจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ สอง เท่าไปเลยนะวันนักขัตฤกษ์ครับ สาม เท่าไปเลยอ่านี่คือแบบ โครงสร้างของ โอ ที ของหลาย ๆ บริษัทก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็วิธีการคำนวณครับ อัตราต่อชั่วโมง เอาเงินเดือนหาร สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง เอามาคูณตัวคูณนะครับ แล้วก็คำนวณได้ ซึ่งไฟล์นี้ผมโยนไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีขั้นตอนด้วยนี่นั่น ที่เราสามารถมาพูดคุยได้นะครับข้อมูลผมยาวเลยทุกคนนะ แต่ว่า เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าถ้าเราทำการโยนข้อมูลตรงนี้แล้วนะซึ่ง เอ ไอ ผมบอก ready เรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะครับนะเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิ่งสำคัญคือ instruction ครับนะ instruction คือการเขียน prompt ครับทุกคน prompt คือคำสั่งที่ทุกคนจะสั่งให้ เอ ไอ ตอบคำถามในสิ่งที่เราต้องการนะครับ ในเคสนี้ผมเอาแบบเป็นแบบโครงสร้างแบบง่ายๆก่อนนะครับ โอเค คุณเป็นนะผมคุยภาษาไทยแล้วกันนะครับ คุณเป็น HR AI agent ของ nine Expert Academy ที่สามารถถามตอบคำถาม เกี่ยวกับ นโยบายและการ คำนวณ โอ ที ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมีเทคนิคในการ prompt นิดนึงนะครับ โอเค โดยให้ตอบเฉพาะ คำถามที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ ไม่ตอบอย่างอื่น ที่ไม่เกี่ยวข้อง นะ เช่นแบบ โอ้โห จะไปถามเรื่อง นายกรัฐมนตรีของไทยชื่ออะไร คงไม่ตอบนะ <laughs> โอเค นะเราก็ตอบเท่าที่จำเป็นนะครับ เราจะให้เขาโฟกัสเรื่อง มีความ expert ในด้านนั้นๆ ด้านเดียวนะครับ โอเค คือด้านนี้เนาะอ่าแล้วก็ใช้โทนอะไร อันนี้ใส่โทนนิดนึงครับ เช่น โทนของผม ผมจะขอสุภาพ แล้วก็ขอเป็นมืออาชีพนะครับ สุภาพ แล้วก็ สุภาพมืออาชีพ หรือทุกคนจะใช้แบบเป็นกันเองนะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ โอเค ดูสนุกสนานเนาะโอเค ผมว่าสุภาพมืออาชีพนะครับ แต่ว่าสามารถทำการใส่ format เช่นใส่ format นะครับผมขอมีอีโมจิเล็กน้อยอ่าให้ใส่มีอีโมจิเล็กน้อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนลองเห็นว่าเราสั่งแบบนี้มันก็จะทำงานแบบที่เราต้องการนะครับ ซึ่ง prompt ตรงนี้ผมบอกเลยสำคัญนะครับ ผมกดปุ่ม save นะครับ อันนี้เป็นไอเดียสำหรับในการเขียน instruction นะโอเค แล้วก็ prompt ซึ่งมันก็มี pattern นะครับ ซึ่งถ้าใครแบบ Gen AI ยังไม่ค่อยคุ้นคลิปนี้ก่อน โอเค chatgpt นะครับ โอเค น่าจะช่วยให้ทุกคนได้ระดับหนึ่งนะครับ โอเค ผมทำการเซตนะครับ แล้วก็ agent ตรงนี้ผมเรียบร้อยแล้ว จริงเขามีเครื่องมือขั้นสูง แต่ในคลิปนี้อาจจะไม่ได้คุยนะครับ Tools เขาสามารถทำการสั่งให้ไปอัปเดตบันทึกข้อมูล สร้างสิ่งที่เรียกว่า Agent Flow ครับ โอ้โห อันนี้เป็นเครื่องมือทรงพลังนะครับ สร้าง flow เนาะ สร้าง tools นะครับในการเขียน prompt เป็น prompt ที่เป็นฟังก์ชัน extract ข้อมูลแบบกลางอากาศแบบ amazing ได้นะครับ แล้วก็มี trigger ของตัวเองนะครับ ว่าอยากจะให้เขาทำงานอัตโนมัติเมื่อไหร่ agent ที่ทำงานเองได้ โลกยุคนี้เป็นยุคที่ AI ทำงานเองได้ agent ไปเรียก agent นะครับ แล้วก็เปลี่ยน topic ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวในตรงนี้ขออนุญาตแบบเริ่มต้นก่อนนะครับอ่ะโอเค เราจะทำการเอาข้อมูลนี้ไปใช้ครับ เดี๋ยวมาคุยกับเขานิดนึงก่อน เช่น อันนี้เขาบอกว่าสวัสดี ฉันชื่อ nine Expert Academy เอช อาร์ Agent นะครับ เป็นผู้ช่วยเสมือน อยากให้แจ้งทราบว่าบางครั้งฉันจะเป็นตอบคำถามคุณอะไรเงี้ยนะอ่านี่คือข้อมูลของเขานะครับ เดี๋ยวผมขอคุยนิดนึงครับ ซึ่งข้อความตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ผมจะลองคุยกับเขานะครับว่าเดี๋ยวขอลอง recheck แบบเบื้องต้นก่อนนะ หากทำงานวันเสาร์ได้ โอ ที กี่เท่า ตุ่มนะซึ่งต้องบอกว่า สอง เท่านะโอเคอ่าซึ่งเจ้าตัว agent ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็จะไปดึงนะอ่าเขาอันอันนี้เราจะเห็นนะ user ไม่ได้เห็นนะเขาไปดึงข้อมูลเขาบอกว่าโอเค การทำงานวันเสาร์ถือว่าวันหยุดจะได้รับอัตรา สอง เท่าเนาะเขาก็ตอบข้อความเข้ามา มีอีโมจิเล็กน้อยตามที่เราว่านะฮะหากมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับนโยบายการคำนวณสามารถถามตอบได้เลยโอเคผมจะถามต่อ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ผมทำงานตั้งแต่ เก้าโมงถึงเอาเที่ยงเลยนะครับ สาม ชั่วโมงนะ ผมเงินเดือนผมแจ้งไปนะครับ สมมติว่าผมเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท โอเค ผมได้ โอ ที กี่บาทครับอ่าถาม HR Agent บางทีแบบไปถามพี่เขาก็ เฮ้ย ไม่อยากถามอะเอาถาม AI แล้วกันนะคุยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันนะครับ แล้วก็เราสามารถหย่อนคำถามเข้ามาเนาะอ่าเขาบอกว่า โอเคอ่าการคำนวณ โอ ที นะครับ คุณเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ หารเจ้าหนี้คุณได้ ร้อยสี่ บาทต่อชั่วโมงนะครับทำงาน สาม ชั่วโมงนะครับเป็น สอง เท่านะครับ ดังนั้นวิธีการคำนวณก็คือหนี้คูณ สาม คูณ สอง หกร้อยกว่าบาท ว้าว <laughs> นะดังนั้นเราก็สามารถเอาเขามาคำนวณนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันยังโชว์ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะอันนี้ก็อาจจะไปปรับเรื่องของโทนในการแสดงผลนิดนึงนะว่าจะให้โชว์อะไรก่อน ซึ่งมันก็จะมีเทคนิคเนาะแต่นี้เอาให้เห็นแบบนี้ก่อนนะครับอ่ะเอ่อขอลองคำถามคำถามเดียวกันนะครับ แต่ว่าทำงานเมื่อวันโอเคเอ่อทำงานเมื่อวันสงกรานต์แล้วกันนะโอเคสมมติว่าวันสงกรานต์ที่ผ่านมา ซึ่งแปลว่าอ่ะได้ โอ ที กี่บาทครับเอ่อช่วยแสดงผลการคำนวณให้ผมเข้าใจง่ายๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวน้องบอกอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง วันสงกรานต์มันแปลว่าวันนักขัตฤกษ์เนาะอ่า โอ ที ต้องสามเท่านะครับโอเคเดี๋ยวลองดูนี่สามเท่ามาแล้วอืมนะเขาบอกว่าวิธีคำนวณโอ้โหถ้าทำเดียวกันโอ้พี่ได้เก้าร้อยกว่าบาทเมื่อกี้เท่าไหร่นะหกร้อยกว่าบาทโอเคนี่เก้าร้อยกว่าบาทบอกคำนวณแบบนี้นึกตึกตึกโอเคเจ๋งเลยนะทุกคนเนาะอ่าดังนั้นในการแสดงผลตรงนี้ happy ดีครับนะอ่าดังนั้นนี่คือข้อมูลของเรานะครับแล้วก็เราสามารถเอาเจ้าตัว agent ตรงนี้ครับโยนขึ้นไปแล้วก็ไปพูดคุยได้ด้วยการ publish นะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าเวลาจะไปใช้จริงใช้ยังไงนะครับผม publish ครับนะ publish แปลว่าเราจะพร้อมใช้แต่นิดนึงนะในทางปฏิบัตินะครับเราต้อง make sure ก่อนว่า agent เราทำงานได้อย่างดีแล้ว ถ้าสมมติยังไม่ดีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง deploy หรือว่าอย่าเพิ่งแชร์ให้ใครนะครับ อันนี้ผม deploy ขึ้นไปขอใช้ตัวเองก่อน แล้วก็เดี๋ยว demo ให้ทุกคนดูนะครับว่า agent เราสามารถโยนเขาได้ แล้วก็ถ้าจะปรับแต่งเดี๋ยวปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้ publish ขึ้นไป แล้วก็เวลาที่เราจะเอา agent ไปใช้นะครับ ผมอาจจะโยนไปไว้ได้ สอง สอง สาม ที่ครับนะอ่าถ้าทุกคนจะ deploy นะครับ โอเค จะมี choice ที่ตรงนี้ฮะทุกคนเขาเรียกว่า channel ถ้าทุกคนจะไปโยนนะครับเอ่อเราอาจจะทำการโยนใน channel ของ Microsoft Teams เอาไปอยู่ในเว็บไซต์ เอาไปอยู่ใน SharePoint เอาไปอยู่ในเว็บแอป เอาไปอยู่ใน Facebook ไลน์ อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ก็จะมี choice นะในการหย่อน agent นี้เข้าไปนะครับเนาะเดี๋ยวในเคสนี้ผมจะขอหย่อนเข้าไปใน Microsoft Teams แล้วก็ เอ็ม สามหกห้า Copilot นะครับ เช่น HR Agent นี้ผมคงไม่ได้แชร์ให้กับคนข้างนอกนะ ใช่ไหมคนนอกองค์กรคงไม่ แต่ถ้าหากว่าผมเป็น agent ขายของ ผมต้องเอาไปไว้ข้างนอก พี่เอาไปคุยขายของเลย พี่ซื้ออะไรกี่บาทกี่ชิ้น ถามได้ตอบได้ เออ ดีไหมนะดังนั้นในงานของทุกคนไว้ทำอะไรบ้างครับ เคสล่าสุดผมอาจจะมีทำ agent ไว้ถามตอบข้อมูลหลักสูตรของ nine Expert อยากสนใจเรียนเรื่องนี้ อ๋อ คอร์สนี้สิครับ โอเค เรียนเนื้อหาเป็นแบบนี้ กี่ชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ กี่บาท จะสมัครเลยไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ หรือเป็นเอ่อ เอ ไอ ไว้ถามตอบเรื่องของข้อมูลเชิงเทคนิคนะครับ ผู้อบรมบางท่านก็เอาไปใช้ในการถามตอบด้าน engineering นะครับ เฮ้ย วิธีการซ่อมเครื่องจักรซ่อมยังไง วิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ทำยังไง knowledge ก็ไปเอาไฟล์ manual ในการซ่อมเข้ามานะครับ คู่มือในการทำงานเข้ามา instruction อะไร พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับ Word ก็ได้นะครับนะโยนเข้าไป PowerPoint ก็ได้เนาะเดี๋ยวในเคสนี้จะโยน agent ไปไว้ที่ทีมครับนะผมเอาไปไว้ในทีม แล้วก็อาจจะเอาไปโชว์ใน เอ็ม สามหกห้า Copilot ด้วยก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ต้องใช้ license ของ เอ็ม สามหกห้า Copilot นะครับ เดี๋ยวตัวที่ผมจะใช้ผมขอ add channel ในทีมแล้วกันนะ กด add channel นะครับ เดี๋ยวเขาจะมี channel เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เราสามารถเอา agent ตรงนี้ครับ เดี๋ยวท้ายสุดจะได้เป็นลิงก์ แล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้ไปพูดคุยนะครับ แล้วก็ไปไปคุยกับเขาได้ เดี๋ยวผมขอ edit detail นิดนึง โลโก้ไม่สวยเลยนะ ขอ change โลโก้เล็กน้อย ดังนั้นเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนโลโก้เล็กน้อยนะครับโลโก้ตัวเล็กต้องต้องต้องใหญ่ไม่มากนะ โอเค แล้วผมใส่เข้ามานะครับ แล้วก็อาจจะใส่ description โอเคว่าผม agent นี้ไว้ทำอะไรเนาะ อันนี้ผมก็ใส่มาเอ่ออันนี้เป็น nine Expert Academy นะ hr AI agent นะครับ โอเค ผมเซฟนะครับอืมนะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเจ้าตัวนี้ถ้าทุกคนทำเสร็จนะครับ ก็ต้องเซตเขาเรียกว่า availability นะครับ ว่าอยากจะให้เห็นแค่ไหนนะ ตอนนี้เราจะโชว์โชว์ให้กับใครเห็นบ้างนะครับ โชว์ให้กับ my team โชว์ให้กับคนทั้งองค์กร แต่ย้ำถ้าทุกคนจะ make sure ทุกคนต้อง test ให้ดีก่อนนะครับนะนะแล้วก็ copy link นะเดี๋ยวตรงนี้โชว์ให้ดูนะครับ ถ้าใครจะโชว์ให้กับคนทั้งองค์กรก็อ๋อเขาเรียกว่า show to everyone to my organization ดังนั้นถ้าผมจะแชร์อันนี้ต้องดูให้ชัวร์ก่อนนะครับนะเดี๋ยวในเคสนี้ผมขอ copy link ครับ copy link นะครับ แล้วก็ผมจะเอาลิงก์นี้ส่งให้กับเพื่อน ผมจะบอกว่า agent เนี้ยพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วนะ ผม back นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ถ้าทุกคนจะไปดูใน agent ใน Microsoft Teams กดเข้าไปดูได้ ใน Microsoft สามหกห้า ก็ไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมไปดูในทีมแล้วกันนะครับ See Agent in Team นะ ผมขอเปิดในหน้าเว็บไซต์ บนหน้าเว็บแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าลิงก์ที่ทุกคนได้จะเป็นลิงก์ยาวๆ แล้วก็ถ้า agent เนี้ยมันทำได้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งลิงก์ให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็จะมี agent ผมอาจจะส่งให้กับพนักงานผม ใครอยากถามตอบเรื่อง โอ ที เข้ามาดูที่ตรงนี้ แล้วก็พูดคุยกับ agent ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน นี่คือคอนเซปต์ของ agent นะครับ ดังนั้นเวลาที่ทุกคนเข้ามาในตัว Microsoft Teams นะครับ โอเค ผมสามารถทำการคุยหรือว่าแชทกับคนอื่นนะครับ โอเค แล้วก็สามารถส่งลิงก์นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะ สมมติผมแชทกับคนบางคน หรือผมจะส่งลิงก์ไปทาง ไลน์ ให้น้องๆนะครับ ผมสามารถ Ctrl V ลิงก์ที่เมื่อกี้ที่เรา Copy นะครับ แปะเข้ามาได้นะ แล้วเขาก็จะ Enter ตึ้งนะครับ เข้ามานะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้คือตัว Agent นะครับ เวลาที่น้องๆ หรือคนในทีมของเราเข้ามาใช้งานก็แค่จิ้มนะครับ แต่ตรงนี้บางทีอาจจะต้องมีระยะเวลาในการรอนะ โอเค แล้วก็ผมสามารถทำการ add เจ้าตัว Agent ตรงนี้เข้ามาได้นะครับ อ่า แล้วก็เราสามารถไปพูดคุยกับ Agent ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้เหมือนเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งตัวเลยนะ Agent เหมือนเป็นแอป Agent เหมือนเป็นคน Agent เบื้องต้นคือแชทบอทนะ ผมทำการ Open เขาขึ้นมานะครับ แล้วก็นี่คือ Agent นะ ก็สามารถพูดคุยได้นะครับ ขั้นตอนการเบิก โอ ที ต้องทำยังไงบ้าง ต้องทำอย่างไร โอเค จากนั้นมันก็จะเอาข้อมูลจากใน knowledge ของเราครับ แล้วก็มาพูดคุยนะ ดังนั้นคนที่เขาได้รับ Agent นี้ไปก็พูดคุยได้นะครับ แล้วก็โลโก้ที่ผมโชว์มาก็เป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ อ่า จะเป็นพูดคุย อ๋อ ให้เข้าไปที่ระบบ ซึ่งถ้าทุกคนไปดูข้อความตรงนี้ มันเป็นข้อความอยู่ใน Word เนาะ อยู่ใน Word นะ โอเค อ่า หากทำ โอ ที เริ่มได้กี่โมงครับ ในวันธรรมดา อ่า สมมติยังไม่ระบุอะไรมากนะ เขียนแบบกว้างๆนิดนึง เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะบอกไหม บริษัททำงานตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเนาะ เวลาที่คนเริ่มก็คือหลังหกโมงเย็นนะ ส่วนในวันหยุดสามารถเริ่มได้ทั้งวัน ว้าว ดีนะ แล้วก็มีไอ้เจ้าตัวนี้ด้วยว่านโยบายดึงมาจากอะไรนะ นี่คือข้อดีของ Microsoft นะครับว่าเขาจะมี reference ว่าเอามาจาก data source อะไรนะครับอ่ะดังนั้นเวลาที่ทุกคนทำ agent ดูให้ดีนะ ไม่ใช่ว่าทุกคนแบบเอาข้อมูล confidential มาลอง ยัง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 ไม่เหมาะนะ โอเคดังนั้นดูให้ดีนะครับ ไม่งั้นแบบเหมือนเข้าถึงข้อมูล security ตรงนั้นที่เป็นความลับตรงนั้นได้เลยนะครับแต่ข้อมูลนี้ผมเป็นข้อมูล open นะครับเนาะดังนั้นสามารถพูดคุย เฮ้ย response time ก็ดีนะผมว่าหากทำงานตอนสมมุติว่า สิบแปดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นคิด โอ ที อย่างไรเนาะซึ่งอันนี้ขึ้นกับนโยบายที่ทุกคนอยู่ในไฟล์เลยนะครับ ถ้าทุกคนมีตัวอย่างพยายามใส่ตัวอย่างเข้าไป agent เราจะเก่งขึ้นนะครับอ่าแล้วก็ทำเสร็จก็ publish ใหม่นะครับ agent เราก็จะคำนวณได้เนาะอ่านี่คือ HR Agent ครับทุกคน ในยุคนี้คำว่า AI Agent เป็น item หนึ่งที่ผมว่าสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ ทุกคนสร้างเองได้นะครับ ถ้าทุกคนมีเครื่องไม้เครื่องมืออย่างถ้าเป็น chatgpt ก็จะชื่อว่า MyGPT นะครับ อย่าง สามหกห้า ก็จะชื่อว่า เอ็ม สามหกห้า Copilot นะครับ หรือว่าถ้าเป็น Copilot Studio ก็จะทำนู่นนี่นั่นได้เยอะมากเลยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับทุกคนครับเห็นมุมมองเรื่องของ AI Agent มากขึ้นไหมครับนะดังนั้นถ้าใครที่เอาไปลองใช้นะครับน่าจะเห็นมุมนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าในองค์กรของทุกคนอาจจะต้องมาลองคิดแล้วครับว่า agent จะช่วยอะไรได้บ้าง ในงานด้านอุตสาหกรรมที่ทุกคนเกี่ยวข้องนะครับ บางคนอาจจะทำด้านอสังหาริมทรัพย์ จะเอา agent มาใช้ในการช่วยในการคิดนะครับ ช่วยในการคำนวณ วางแผนการตลาด เป็นนักการตลาด agent ช่วยวางแผน ถามปุ๊บเหมือนเอาความรู้อะเอาเอาชลัยเวทเอาไปอยู่ใน agent ผมสามารถเอาความรู้ของผมมาสร้างเป็น agent เป็น agent ชลัยเวทอย่างนี้เลย หน้าตาอย่างนี้เลยนะแล้วก็พูดคุยถามตอบได้นะครับนะซึ่งนี่คือโลกแห่งอนาคต นี่คือโลกแห่ง เอ ไอ นะครับ ดังนั้นทุกคนต้องถามตัวเองครับว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรจากความสามารถเหล่านี้ครับนะองค์กรของทุกท่านต้องมีการขยับปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ องค์กรเล็กครับ โอ้โห คุณได้เปรียบมากเลยนะครับ เพราะว่าคุณสามารถขยับปรับเปลี่ยนได้เร็วนะครับ องค์กรใหญ่ ถ้าทุกคนมีความรู้มี Data เยอะ เราก็ได้เปรียบนะครับว่าเรามีการจัดการวางแผน เรามีข้อมูลที่ดีเพื่อต่อยอดในอนาคตนะครับ ดังนั้นช่วงท้ายฝากไว้นิดนึงนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการใช้ Copilot Studio แบบเจ๋งๆนะครับ ที่ nine Expert เรามีคอร์ส Copilot Studio นะครับที่ทำเรื่อง Agent Workshop กันเต็มๆ เน้นๆ สร้าง workflow ใช้ Tools นะครับ บันทึกข้อมูลพูดคุยได้ถามตอบได้แบบเจ๋งๆ แล้วก็จะได้ฝึกเรื่องของ prompt แบบจริงจังเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มาเรียนรู้กันได้นะครับ ในหลักสูตรชื่อว่า AI Agent with Copilot Studio นะครับที่ nine Expert นะครับ หรือ Agent ด้วย Make ด้วย เอ็น เอท เอ็น Automation โอ้โห เยอะแยะมากมายในช่วงนี้นะครับกับ nine Expert นะครับ หรือใครสนใจเรื่องของ Career Path ที่เป็นงานด้าน Prompt Engineer นะครับที่ nine Expert แล้วก็มีนะครับเพื่อรองรับการฝึกฝนการเรียนรู้ในโลกที่ทักษะจำเป็นจะต้องมีการอัปเกรดพัฒนาพัฒนาตัวเองกันนะครับ โอเค อย่าหยุดเรียนรู้ครับทุกคน เราพบกันใน อี พี หน้ากับ nine Gen nine เอ ไอ ครับ